สตรีมีครรภ์เวลาท้องยิ่งแก่มดลูกใหญ่ขึ้นก็จะไปดันกระบังลมทำให้ปอดขยายตัวไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสตรีมีครรภ์ติดเชื้อแล้วเกิดลงปอดเนี่ยเกิดปอดอักเสบเนี่ยอาการก็มักจะหนักกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว คือปกติเนี่ยในสตรีมีครรภ์ที่ติดเชื้อเนี่ยนะประมาณ 70-80% ไม่มีอาการอะไรนะ จะมีเพียงประมาณ 20% นะครับที่มีอาการเพียงแค่ประมาณ 3-5% เองที่มีอาการหนักต้องนอนดูอาการใส่ท่อช่วยหายใจในโรงพยาบาลนะครับตามสรีรวิทยาของสตรีมีครรภ์เวลาท้องยิ่งแก่มดลูกใหญ่ขึ้นก็จะไปดันกระบังลมทำให้ปอดขยายตัวไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสตรีมีครรภ์ติดเชื้อแล้วเกิดลงปอดเนี่ยเกิดปอดอักเสบเนี่ยอาการก็มักจะหนักกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว และในสตรีมีครรภ์ที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีโรคประจำตัวนะครับสตรีมีครรภ์ที่ไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยส่วนน้อยที่ติดเชื้อแล้วมีอาการหนักแล้วเผอิญตั้งครรภ์แล้วตัวเองมีเบาหวานมีความดันเป็นโรคหอบหืดหรือมีโรคเลือดจาง แล้วอายุมากด้วยอันนี้คือปัจจัยเสี่ยงในสตรีมีครรภ์เวลาจะให้ยาเนี่ยต้องพิจารณาว่าจะให้อะไรยาที่ใช้ในการฆ่าเชื้อ หรือรักษาโควิดเนี่ยมันอาจจะมีอันตรายกับทารกในครรภ์เราก็เลยต้องดูอย่างรอบคอบอันนี้เป็นกระบวนการรักษาเนี่ยก็อาจจะทำให้มีความยุ่งยากในซับซ้อนในการรักษาก็จะทำให้สตรีกลุ่มนี้เสียชีวิต จากงานวิจัยก็บอกยังไม่มีหลักฐานนะว่าอยู่ในครรภ์แล้วเชื้อโควิดมันจะถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกส่วนใหญ่ทารกที่ติดเชื้อเนี่ยติดหลังคลอดครับไม่ได้ติดจากภายในครรภ์โชคดีที่ทารกที่ว่าคลอดออกมาเนี่ยที่ว่ามีประวัติติดเชื้อเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอาการอะไรกระบวนการคลอดเนี่ยเราทำด้วยความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ช่วงแม่เบ่งคลอดแล้วเชื้อจากแม่จะถ่ายทอดมาสู่ลูกในช่วงกระบวนการคลอดเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากที่ผ่านมาเนี่ยเราแทบไม่เจอเลยถ้าหากว่าลูกไม่ติดเชื้อลูกสามารถอยู่กับแม่ได้นะครับถ้าหากว่าเป็นสตรีมีครรภ์ที่ติดเชื้อโควิดแล้วไม่มีอาการอะไรสักอย่างเลยเนี่ย ลูกสามารถดูดนมแม่ได้แต่ต้องดูดด้วยวิธีที่แบบ ป้องกันตัวเองสูงสุดครับแม่จะต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาที่ให้ดูดนมแล้วก็ แม่จะต้องล้างมือก่อนให้ลูกมาดูดนมแม่เอาผ้าทำความสะอาดนะครับชุบน้ำเช็ด เต้านม ก่อนให้ลูกดูด แล้วหลังจากดูดเสร็จก็เอาลูกแยกออกไปสตรีมีครรภ์หรือครอบครัวที่กังวลว่าวัคซีนเนี่ยมันมีอันตรายกับแม่กับลูกหรือเปล่านะครับทาง ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยหรือกระทรวงสาธารณสุขเองได้ยืนยันแล้วว่าวัคซีนที่มีอยู่ในประเทศไทยฉีดได้หมดทุกตัววัคซีนที่ฉีดในแม่ในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในแม่แล้วภูมิคุ้มกันนี้ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกน้อยในครรภ์ได้ แล้วผมรับประกันอีกทีนะว่าวัคซีนไม่ได้มีอันตรายต่อทารกในครรภ์ไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้แท้งไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้ลูกพิการไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้ลูกตายในครรภ์นะครับเพราะปกติเนี่ยครับ สตรีมีครรภ์เนี่ยประมาณ 10-12% เนี่ยมีโอกาสแท้งลูกตามธรรมชาติอยู่แล้วดูความพร้อมถ้าท่านจะตั้งครรภ์แต่สำหรับคนที่พร้อมแล้วเกิน3เดือนไปแล้วรีบไปฉีดวัคซีนที่สถานบริการใกล้บ้านท่านซึ่งตอนนี้นโยบายของเราเนี่ยวัคซีนมีพอแต่ผมเข้าใจว่ามีบางกลุ่มเนี่ยยังลังเลไม่มั่นใจแล้วก็บางคนรอวัคซีนบางตัวอันนี้ก็อาจจะทำให้การตัดสินใจล่าช้าแต่ถ้าท่านยังไม่ตัดสินใจท่านต้องป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัดนะครับ